สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตการออมหุ้นแบบ dca ด้วยงบ สองพัน บาทต่อเดือนนะครับ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปติดตามกันในคลิปเลยครับสวัสดีเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอัปเดตในส่วนของการออมหุ้นแบบ dca นะครับด้วยงบ สองพัน บาทต่อเดือน ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับวัตถุประสงค์ที่ผมทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำออกมาโชว์แต่อย่างใดนะ จริงๆแล้วนะครับ ผมก็อยากจะทำออกมาให้เพื่อนๆที่เป็นมือใหม่นะ ที่กำลังสนใจในการลงทุนในหุ้นนะครับ หรือว่าการออมหุ้นแบบ dca เหมือนที่ผมกำลังทำอยู่นี้นะครับ ได้ลองเอาไปศึกษาเพิ่มเติม แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ก็เพื่อที่จะเป็นแรงผลักดัน แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่กำลังคิดว่าจะเริ่มดีไหม เริ่มตอนไหนดีอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็บางคนก็อาจจะมองว่าเฮ้ยเรามีต้นทุนที่น้อยเกินไปเนี่ย เราจะสามารถลงทุนกับหุ้นได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งผมก็ทำให้ดูแล้วนะครับ ก็คือผมใช้ต้นทุนแค่เดือนละ สองพัน บาท ก็สามารถที่จะซื้อหุ้นได้แล้วอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยเราสามารถใช้ต้นทุนที่ถูกกว่านี้ก็ได้นะครับ ประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน กว่าบาทเนี่ยก็สามารถที่จะออมหุ้นได้แล้วนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นมือใหม่นะครับ ที่กำลังคิดว่าจะเริ่ม แต่ก็ยังไม่ได้เริ่มนะครับ ก็ลองมาดูคลิปนี้แล้วก็ลองเอาไปพิจารณาเพิ่มเติมแล้วกันเนาะโอเคครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในส่วนของการอัปเดตการออมหุ้นแบบ dca ด้วยงบ สองพัน บาทต่อเดือนของผมนะครับ ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับ เรามาดูในส่วนของภาพรวมของตลาดเมื่อวานนี้กันก่อนนะครับ ว่าภาพรวมตลาดเนี่ยเป็นยังไง สำหรับภาพรวมของตลาดหุ้นไทยของเราเมื่อวานนี้นะครับ ดัชนีตลาดหุ้นไทยก็ปิดอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหนึ่งจุดเจ็ดแปด จุด ซึ่งก็ลดลงมาอยู่ที่ แปดสิบจุดหกศูนย์ จุดนะครับ หรือว่าลดลงมา ห้าจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ โดยก่อนหน้านั้นนะครับ แล้วก็มีการเก็งๆกันไว้ว่าดัชนีตลาดหุ้นไทยน่าจะมีการย่อพักฐาน เพราะว่าก่อนหน้านั้นอีกทีนึงนะครับ เราก็จะเห็นว่าดัชนีตลาดหุ้นไทยก็มีการปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเลย ซึ่งการที่มันมีการปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง แน่นอนว่ามันก็ต้องมีการพักฐานกันบ้างนะครับ จะให้มันไปอย่างเดียวเลยมันก็ไม่ใช่นะ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็ย่อให้เห็นแล้ว เพียงแต่ว่าอาจจะย่อมาแบบรุนแรงนิดนึงนะครับ จากข่าวที่มีการตรวจพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ตรวจวันเดียวเจอเกือบ ห้าร้อย กว่ารายเลยนะ มันก็เลยมีผลทำให้ตลาดหุ้นไทยนะครับ มีการ panic sell ออกมา ซึ่งสรุปท้ายตลาดนะครับ ก็พบว่าคนที่ขายออกมาเยอะที่สุดก็เป็นสถาบันนะครับ รองลงมาก็จะเป็นในส่วนของโบรกเกอร์ ส่วนคนที่ซื้อเอาไว้นะครับ ก็จะมีนักลงทุนต่างชาติแล้วก็รายย่อยอย่างพวกเราอะนะ อ่ะ ผมคิดว่าเพื่อนๆหลายๆท่านก็น่าจะมีคำถามนะครับ ว่าการย่อลงไปครั้งนี้จะย่อลงไปถึงตรงไหน จะไปที่เดิมไหมที่เดิมนี่คือประมาณแบบพันจุดหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ หรือว่าจะกลับตัวกันวันนี้เลย ซึ่งส่วนตัวผมเองก็ยังไม่มั่นใจนะครับ ว่าจะลงไปถึงประมาณตรงไหน หรือว่าจะกลับตัวตรงนี้เลยอะไรอย่างนี้ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยตามที่ผมดูนะครับ เขามองเอาไว้ตรงประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ กว่าจุดนะครับ ซึ่งตรงนั้นมันเป็นเหมือนเป็นแนวรับที่ค่อนข้างสำคัญอยู่พอสมควร แต่ผมก็ไม่มั่นใจนะครับ เพราะมันจะมีตรง หนึ่งพันสี่ร้อย จุดด้วย ซึ่งตอนนี้ดัชนีตลาดหุ้นไทยมันก็ลงมาอยู่ระหว่างประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่มั่นใจว่าสรุปแล้วแนวรับตรงไหนมันน่าสนใจกว่ากัน แต่อย่างไรก็ดีนะตอนนี้นะเราอยู่ในช่วงของพายุมันกำลังเข้ามานะครับ ดังนั้น แน่นอนว่าการที่เราเข้าไปตรงนี้มันก็ค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงอยู่พอสมควรนะครับ ถ้าเป็นผมเองนะ ผมจะเข้าตอนที่พายุมันสงบแล้วก็คือราคามันเริ่มนิ่งแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ ค่อยตัดสินใจเข้าไปอีกทีหนึ่ง แต่อย่างไรก็ดีนะครับ เมื่อวานนี้ผมตัดสินใจซื้อหุ้นไปแล้ว เพราะว่ามันอยู่ในช่วงที่ คือมันถึงรอบที่มันต้องซื้อแล้ว เราก็ต้องซื้อตามวินัยที่เราตั้งเอาไว้นะครับ ตามกฎตามกติกาของเราอะนะ ซึ่งถ้าถามว่าได้ราคาที่ค่อนข้างโอเคไหม สำหรับส่วนตัวผมถือว่าราคาก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ถือว่าเราได้ราคาที่ค่อนข้างสูงอยู่พอสมควร เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็คือตั้งตอนเช้าแล้วก็ไม่ได้มาสนใจเลยนะครับ กลับมาดูอีกทีก็คือประมาณช่วงบ่ายสามบ่ายสี่นะครับ มาดูผลลัพธ์ว่าเป็นยังไงนะครับ ตัวไหนที่ได้ครบบ้างไม่ครบบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็คือได้ครบนะครับ เพราะว่าผมตั้งตอนเช้าเนี่ยเข้าใจว่าตั้งราคาไว้ค่อนข้างสูงอยู่พอสมควรนะครับ มันก็เลยแมทในราคาที่ถือว่าสูงมากๆเหมือนกันนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราซื้อแบบถัวเฉลี่ยต้นทุนไปเรื่อยๆ ซึ่งสุดท้ายแล้วพอตลาดมันขึ้นไปนะครับ มันก็จะทำให้ต้นทุนของเรานั้นถูกลงนั่นเองนะครับ สำหรับเมื่อวานนี้นะครับ ก็มีการซื้อหุ้นเข้ามาดังต่อไปนี้นะครับ หุ้นตัวแรกที่ซื้อเข้ามาก็คือ บี ที เอส นะ ซื้อเข้ามา ห้าสิบ หน่วยนะครับ ราคาหุ้นละ สิบ บาท หุ้น ซี พี โอ นะครับ ซื้อเข้ามา แปด หน่วย หุ้นละ หกสิบ บาทนะครับ หุ้นต่อมาก็จะเป็นในส่วนของหุ้น พี ที ที นะครับ ซื้อเข้ามา สิบสอง หน่วย ราคาหุ้นละ สี่สิบสอง บาทนะครับ แล้วก็หุ้นตัวสุดท้ายที่ซื้อเข้ามาก็คือหุ้น วี ไอ เอช นะครับ ซื้อเข้ามา ห้าสิบ หน่วยนะ ราคาหุ้นละ เจ็ด บาท สามสิบ สตางค์นะครับ เมื่อวานนี้ก็รู้สึกเสียดายอยู่พอสมควรนะครับ ที่ซื้อหุ้นในราคาที่ค่อนข้างแพงนะ โดยเฉพาะ สาม หุ้นนี้นะครับ ก็คือหุ้น บี ที เอส หุ้น พี ที ที นะครับ แล้วก็หุ้น วี ไอ เอช นะครับ ที่ผมตั้งราคาไปค่อนข้างสูงมากๆเลย ก็คือพอตั้งราคาเสร็จแล้วเราก็ไปทำอย่างอื่นเลยนะครับ มาดูอีกทีก็คือตอนเย็น มันก็เลยทำให้เราได้ราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับ ดังนั้นใครที่อยากจะมาลงทุนแบบนี้หรือว่าจะมาทำแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีเวลาเนี่ยแนะนำว่าให้ติดตามตลาดไปด้วยนะ ก่อนที่เราจะทำการคีย์คำสั่งซื้อลงไปนะครับ มันจะทำให้เราได้ราคาที่ค่อนข้างเหมาะสมในช่วงนั้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะ ถ้าใครที่มีต้นทุนน้อยๆนะครับ ก็คือมีทุนในการที่จะมาลงทุนน้อยๆเนี่ยต่อเดือนเนี่ยประมาณ สองพัน กว่าบาทเหมือนที่ผมทำเนี่ย แนะนำว่าให้ใช้โบรกเกอร์ที่คิดค่าธรรมเนียมตามจริงนะครับ มันจะทำให้เรามี มีการยืดหยุ่นในการส่งคำสั่งซื้อได้มากกว่านี้นะครับ อย่างของผมเนี่ยผมเคยพูดไปในหลายคลิปแล้ว ผมมีความจำกัดในการส่งคำสั่งซื้อ ก็คือผมจะต้องซื้อหุ้นให้จบภายในหนึ่งวันนะครับ ถ้าข้ามไปอีกหนึ่งวันเนี่ย ผมจะต้องเสียค่าธรรมเนียมขั้นต่ำ ห้าสิบ บาทเพิ่มขึ้นมาอีก ซึ่งมันก็จะทำให้ผมมีต้นทุนที่แพงขึ้นมานั่นเองนะครับ เพราะว่าผมใช้โบรกเกอร์ที่คิดค่าธรรมเนียมขั้นต่ำ ห้าสิบ บาทนะครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของภาพรวมของพอร์ตของผมนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ซึ่งตอนนี้นะครับ ผมก็จะมีหุ้น บี ที เอส ทั้งหมดอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง หน่วยนะครับ โดยที่มีต้นทุนเฉลี่ยก็คือ สิบ บาท หกสิบแปด สตางค์ต่อหุ้น โดยที่ราคาตลาดนะครับของหุ้น บี ที เอส ก็อยู่ที่ เก้า บาท หกสิบ สตางค์ต่อหุ้น ซึ่งณตอนนี้นะครับก็หมายความว่าหุ้น บี ที เอส ของผมก็ยังติดลบอยู่ ซึ่งก็ติดลบอยู่ที่ สิบจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หุ้นต่อมาก็คือหุ้น ซี พี โอ นะ ก็มีทั้งหมดอยู่ที่ เก้าสิบสาม หน่วยนะครับ โดยที่มีต้นทุนเฉลี่ยก็คือ หกสิบห้า บาท เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ต่อหุ้น ซึ่งราคาตลาดณปัจจุบันของหุ้น ซี พี โอ นะครับ ก็อยู่ที่ ห้าสิบเก้า บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ต่อหุ้น ดังนั้นนะครับ หุ้น ซี พี โอ ผมก็ยังติดลบอยู่เหมือนกันนะ ซึ่งก็ติดลบอยู่ที่ เก้าจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หุ้นต่อมาก็จะเป็นหุ้น พี ที ที นะครับ ซึ่งมีทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด หน่วยนะครับ โดยที่มีต้นทุนเฉลี่ยก็คือ สามสิบหก บาท แปดสิบหก สตางค์ต่อหุ้น สำหรับราคาตลาดของหุ้น พี ที ที ณ ปัจจุบันนะครับ ก็อยู่ที่ สี่สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้น ดังนั้นนะครับ หุ้น พี ที ที ของผมก็บวกนะครับ ซึ่งก็บวกขึ้นมาอยู่ที่ เก้าจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็หุ้นตัวสุดท้ายในพอร์ตของผมนะครับ ก็คือ วี ไอ เอช ก็มีทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า หน่วยนะครับ โดยที่ต้นทุนเฉลี่ยก็คือ หก บาท แปดสิบสี่ สตางค์ต่อหุ้น สำหรับราคาตลาดของหุ้น วี ไอ เอช นะครับ ก็อยู่ที่ เจ็ด บาท ห้า สตางค์ต่อหุ้น ซึ่งตอนนี้ก็หมายความว่าหุ้น วี ไอ เอช ของผมก็บวกขึ้นมาเช่นกันนะครับ ก็บวกอยู่ที่ สามจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยภาพรวมนะก็ถือว่าพอร์ตลงทุนหุ้นของผมก็ยังติดลบอยู่นะครับ ซึ่งก็ติดลบอยู่ที่ สองจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยที่ต้นทุนของผมทั้งหมดก็คือ สองหมื่นหนึ่งร้อย บาทนะครับ จะบอกว่าก่อนหน้านั้นนะครับ พอร์ตนี้เป็นบวกนะ แต่พอเมื่อวานนี้นะครับดัชนีตลาดหุ้นไทยมันติดลบลงมาเนี่ย มันก็เลยทำให้พอร์ตผมกลายเป็นลบซะงั้นนะครับ ซึ่งก็ตลกตัวเองอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยบวกมาประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก หกเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นติดลบ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆซะงั้น อ่ะ ไม่เป็นไรครับ เราถือในระยะยาวเนาะ เรามองกันที่ระยะยาวนะครับ แค่นี้ถือว่าจิบจิบนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ มาอัปเดตให้ดูประมาณนี้นะครับ มาเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่กำลังจะเริ่มต้นนะครับ ลองเริ่มดูครับ ต่อให้เรามีต้นทุนน้อยๆ เราก็สามารถที่จะเริ่มต้นได้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็สามารถกดแชร์เพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพที่แข็งแรงทุกๆคนนะครับ ห่างไกลจากโรคต่างๆนะ โดยเฉพาะโควิด สิบเก้า เนี่ย ก็ขอให้ทุกๆคนห่างไกลจากตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะ ขอให้พอร์ตเป็นสีเขียวทั้งปีนี้แล้วก็ทั้งปีหน้าเลยนะครับ ก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าครับ